สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคน เข้าไปดูเขื่อนนะคะ
You are here.
ที่นี่มีชื่อว่า Akatarawa Forest นะคะ เป็นป่าด้วยแล้วก็ ข้างในจะมีเขื่อนนะคะ เราต้องเดินเข้าไปตามทางเข้าออกเข้า
You are here.
และออกกลับมาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม อ้อม
โอ้ โอเค ถ่ายรูปไปแล้ว แล้วเราจะได้เดินเข้าไปเดี๋ยวมันจะค่ำนะ วันนี้ก็จะพาทุกคน เข้าไปดูเขื่อนกันนะคะ นี่ทางเข้านะคะ เราก็จะต้องเดิน ผ่านสะพานสะพานนี้นะคะ ช่วงนี้เรา ลาพักร้อนหยุดกันหลายวันนะคะ เราก็เลยมีเวลาเนาะ แล้วเอสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ ไม่มีเก็บค่าเข้าเที่ยวนะคะ เป็นป่าคือเข้าฟรี คลิปที่แล้วก็พาเข้าไป เดินป่ากันนะคะวันนี้ก็มาเดินป่าอีกนะคะ แต่ว่าจะเป็นเขื่อนนะคะทุกคน แล้วก็เป็นป่าแบบ
ต้นใหญ่มากเลยเนี่ยต้นเฟิร์นอ่ะ
ป่า สวยมาก
ใบเบอเริ่มเลยอ่ะ ใบมันใหญ่มาก
ต้นเฟิร์นต้นใหญ่มากอากาศค่อนข้างเย็นนิดนึง
ใบใบเริ่มเลย
ข้างล่าง ก็จะเป็น
เออวันนี้มันไม่มีฝนเลย
เสียงเหมือนน้ำตกนะ เสียงน้ำตกนะคะ
ชั่วโมงเลยเหรอ
นี่นะคะ ไปกลับก็ ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ช่วงช่วงวันนี้ก็ไม่ใช่วันหยุด นี่วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ คนก็จะไม่ค่อยมี มีเมื่อกี้สองคนเดินนำหน้าเราไปแล้ว ไป แล้วก็มีเพื่อนเดินอยู่ อากาศมันค่อนค่อนข้าง
อึมครึมไม่มีแดด
อึมครึม แดดไม่มีนะ ก็เลยมืดๆนิดนึง ให้ดูทาง ทางเข้า ป่า มีเพื่อนเดินอยู่เมื่อกี้สองคนไปแล้ว คนไม่ค่อยมี เดินรอด้วยสิ มันเป็นทาง ชันนะ
ขึ้นเขา
คือเข้ามาเป็นป่า ป่าเลยแหละ เสียงอันนี้คือที่ได้ยินเสียงลม
ลมที่ไหนล่ะน้ำตก
มันตกด้วยเหรอ
เออ
ไม่เห็นเลย
นั่น
อ๋อ
ไปดูน้ำตกก็ว่าลมอีกเออนั่นไงน้ำโอ้
นะ มองแทบจะไม่เห็นเลย
น้ำสวยนะ น้ำใส เป็นธรรมชาติ
นั่นไง
นั่นไง
เจอแล้ว เมื่อกี้มองไม่เห็น
นั่นไง
นี่
คนเขาลงไปเล่นกันได้แล้วนะ
นี่น้ำตกน้อยๆอ่ะ เดินลงได้นะแต่ว่าค่อนข้าง
เออฮะ เดินลงได้
หวาดเสียวอยู่
ข้างหน้ามีสะพาน น่าจะมีอะไรสนใจอีกเยอะแยะ ตามไปดู
เออทำดีอยู่นะ
ว่านี่ไงมันตกจากนี้ไป
มี
เออน้ำใสดีนะ
วันนี้นะคะก็พาทุกคนมาเดินป่ากันอีกแล้วเนาะจากคลิปที่แล้วก็พาไปเดินป่านะคะ แต่ว่าคลิปนั้นก็คือจะเป็นป่าแบบอีกแบบหนึ่งต่างจากป่าที่นี่ที่นี่จะเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ข้างในจะมีเขื่อนอยู่นะคะ เขื่อนใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ยังไม่เคยมาก็พาทุกคนเข้าไปดูนะคะ ว่าข้างในเขื่อน จะเป็นไงบ้างนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ก็จะมีลำธาร เนี่ยนะคะลำธารไหล ตลอดทางเลย นี่ลำธาร น่ารักอ่ะ โอ้ป่า
โอ้น้ำใส
เห็นน้ำไหลตลอดทางเลยอ่ะ น้ำใสมากอ่ะ แต่ข้างในครึ้มมากเลยอ่ะ มันไม่มีแดดอ่ะ ถ้ามาคนเดียวค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะ เออเรามีเพื่อนอยู่สองคนแล้วก็มีเราอีกสองคนเลย ไป ดูดิดูดิ น้ำใสมาก มันไหลลงมาจากป่า ปะ ป่าต่างจากเมื่อวานปะ
ฮะ
อันนี้มีลำธาร ไหลตลอด
ไอ้นั่นมันเป็น ตีนเขา
อันนั้นตีนเขา
ไอ้นี่เป็นภูเขาเลยมันมีช่อง
อันนี้เข้ามาในภูเขาเลย
ช่องน้ำลง
ทำไมสองคนนั้นเดินเร็วจัง
เห็นแล้วก็คิดถึง Summer Spring เลยนะ Summer Spring ก็น้ำใส
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
ตอนนี้จะบ่ายสองแล้ว
จะบ่ายสองครึ้มมาก เพราะว่าเมื่อกี้ฝนมันตกรินริน มันจะมันบอกว่ามันจะตกตอนเย็นนะ
เออ อีก
อืม
หกนาทีบ่ายสอง
แต่เราก็ มาตามพยากรณ์ พยากรณ์บอกว่ายังไม่ตก โห นี่มันแหวกต้นไม้ให้คนเดินเลยอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ดีกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานน่ากลัวมาก
เฮ้ยแต่อันนี้มันมีความรู้สึกแบบ ป่ามากอ่ะ
อันนี้ป่าด้วยอันนี้ป่าบนภูเขาไง แต่เมื่อวานเนี่ยป่า ป่าแบบเหวด้วย อ๋อ
ที่ถ้ามีแดด
สาม
ถ้ามีแดดคงจะดีเนาะ
สิบ ขึ้นขึ้นพาขึ้นไปดูตรงนี้น้ำตกลงมาสวยดีนี่มันตกลงไปทางนู้นอ่ะมันเป็นแนวเหมือนเนี่ยชันๆลงไปนะ
อืม
เห็นไหม
อืม
เห็นไหม สูงมากเลยเหมือนไอ้มันตกลงไปที่ต่ำ
อืมสวยมาก
แต่น้ำยังใสปิ้งเลยนะ
แล้วนี่แสงเริ่มออกมาแล้ว
เห็นไหม อ๋อทางนี้เห็นชัด ทางนี้เห็นชัด เห็นชัด
อ๋อ
จะลงไปดูหรือเปล่าโอ้ยแต่ขึ้นมายากนะลงไปอ่ะ
นี่ไงมีทาง ไม่เอาไม่เอาไม่ไปอ่ะ
มันลงขึ้นมายาก
ลำบาก น่าจะถึงใกล้ถึงแล้ว
โอ้ดูนี่เอา
ก็จะเป็นเขื่อน
อย่างนี้กัน
ฝนตกแล้วอ่ะ ปล่อยๆฮะนี่ไง
ว้าว ถึงแล้วโอ้
ถึงแล้ว
เฮ้ยฝนตกโอ้โห
ฝนตกด้วย
สวยแล้ว ฝนตกแล้ว
อ่ะฮะ
ต้องขึ้นไปดูแล้วก็
ถึงแล้ว นี่นะคะเขื่อนที่บอกเข้ามาจะเป็นเขื่อนเล็กๆแบบนี้ ฝนตกด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นบันได เขาทำ บันไดไว้ดีมากเลย นี่ถ่ายตรงนี้สวยถ่ายรูปอ่ะ
อ่าฮะ
อือฮะ ฝนตกแล้ว สวยมาก เป็นเขื่อนนะคะ อือฮึ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันเนาะตอนนี้มีคนถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ เขื่อน เล็กๆแบบนี้นะคะ
เดินเดินขึ้นไป
อืม
We're taking photo? Yeah. อ่า
นะคะ
Two minutes.
ประมาณนี้นะคะเขื่อน ตรงนี้ก็จะเป็น เขื่อนนะคะที่พาทุกคนเข้ามาเดินเข้ามาครึ่งชั่วโมงเนาะ ป่าวันนี้ค่อนข้างอึมครึมแล้วฝนตกแล้วด้วยตอนนี้นะคะบรรยากาศประมาณนี้นะคะให้ดูรอบๆตรงนู้นด้วย ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นป่าห้อมล้อมหมดเลยนะคะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรไม่รู้อ่ะเออ ก็ประมาณประมาณนี้นะคะก็มีแค่นี้แต่ถ้าทุกคนที่อยากจะเดินป่ายาวๆนะคะเดินขึ้นไปสะพานตรงนู้นนะคะก็เดินขึ้นไปเลย ไปได้อีกยาวเลยนะคะ ก็จะเป็นวิว ป่าแบบนี้นะคะ ตอนนี้ฝนตกรินๆแล้วนะคะ ก็จะเป็นเสียง ฝนตกแล้วเราต้องรีบออกไป มืดเลย นี่นะคะ วันนี้นะคะก็พาทุกคนมาเที่ยวเขื่อนที่ Upper Hutt นะคะ ได้เดินป่ากันด้วยป่าสวยๆธรรมชาติสวยงามแบบนี้นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะอึมครึมและฝนตกด้วยนะคะ ก็พาทุกคนมา ดูธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ ก็นิวซีแลนด์ก็มีธรรมชาติสวยๆแบบนี้เนาะก็ฝากทุกคนติดตามนะคะคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะพาทุกคนไปที่ไหนอีกหรือว่าจะเป็นคลิปอื่นๆนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยที่รับชมกันจนมาถึงท้ายคลิปนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเหมือนเดิมนะคะ ลาไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศเขื่อนสวยๆแบบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
เราคงทำช่องทางนี้ มีเพื่อนเพิ่ม
เดินทางกลับกันออกไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำ สองคนนั้นเขายังอยู่ มืดเลยอึมครึม แล้วก็ได้บรรยากาศเขื่อนให้ทุกคนได้ดูกัน นี่ เริ่มปวดฉี่แล้ว <laughs> ห้องน้ำก็ไม่มีด้วยนะ ถ้าใครจะมา ต้อง ทำธุระ ก่อนออกมาให้เรียบร้อย เพราะว่าไม่มีห้องน้ำที่นี่นะคะ ไม่มี เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะเดินเข้ามากันแค่ แค่เขื่อนเขาก็กลับออกแล้ว ก็เดินเข้ามาประมาณยี่สิบนาทีไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแหละ ถ้าเดินเร็วๆก็จะเร็วเนาะ แล้วก็คนเข้ามาถ่ายรูปแล้วเขาก็ออกไปกัน มันก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากคนจะเดินต่อไป ข้างบนนะคะ อีกนานอีกไกล สำหรับคนที่ชอบเดินแทร็กยาวๆนะคะ ฝนลงเม็ด
สองคนนั้นมีสายรูปอยู่
ฝนลงเม็ดแล้ว
น้ำก็เย็นอยู่ แต่น้ำจะไปน่าจะเป็นได้ โอ้ยน่ากลัวว่ะน่ากลัวกว่าเมื่อวานอีกว่ะ
<laughs> เหมือนสะพานไม่แข็งแรงเลยอ่ะ
ยิง ยิง
ขอกลับ
โอ้ ออกมาแล้วเราใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงกว่า ไปทำอะไรมา
ห้องน้ำ ฝนตก
พูดอ่ะ
ฝนตก เราออกมาแล้วนะคะแล้วก็โชคดีที่ ฝนมันตกก่อน เอ่อตอนที่เราออกมาแล้วนะคะฝนตก ก็กำลังกลับ
ไปทางไหนครับนี่
เลี้ยวขวาค่ะ
เลี้ยวขวาเนาะ
กำลังกลับ Lower Hutt นะคะ เมืองนี้คือเมือง Upper Hutt ห่างจากเวลลิงตันหนึ่งชั่วโมงนะคะ ห่างจาก Lower Hutt ครึ่งชั่วโมง ฝนตก
โอ้มีเรือแคนูด้วย
อืม อากาศไม่ดี
ไปตามทางเลยเนาะ